สวัสดีครับ คลิปนี้เซลล์บิ๊กจะมาสอนลูกค้าตั้งค่าในส่วนของตัว Head Up Display นะครับ ที่เป็นตัวเลขเรือนไมล์ที่โชว์อยู่ที่หน้ากระจกรถนะครับ ตัวนี้จะมีในเฉพาะตัว BYD Seal ตัว Premium แล้วก็ตัว Performance นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวนี้ครับ เราสามารถปรับตั้งค่าอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ลูกค้ากดไปที่ตั้งค่านะครับ ขวามือด้านล่างที่เป็นรูปรถนะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของตัวฟังก์ชันมาที่การตั้งค่ารถนะครับ แล้วก็เลื่อนด้านบนครับ มาที่ในส่วนของตัวจอแสดงผลบนหน้ากระจกนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของตัว HUD นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ ถ้าเรากดปิดนะครับ เดี๋ยวลองดูผมกดให้ดู ถ้าเรากดปิดตัวเลขที่หน้าจอกระจกก็จะหายไปนะครับ แต่นี้ผมกดเปิดนะครับ ซึ่งพอเวลาเรากดเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ตั้งค่าอะไรได้บ้าง มาดูที่หน้าจอกันครับ เราสามารถปรับความสูงต่ำของตัว HUD ได้นะครับ ปรับความสว่างหรือต้องการให้หมุนนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนในส่วนของตัวสีของตัวเลขได้ ตอนนี้อยู่ในโหมดคลาสสิกนะครับอ่ะลองลูกค้าดูที่หน้าจอนะครับ คลาสสิกเนี่ยตัวหนังสือจะเป็นสีขาว แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมดหิมะ ตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้คลาสสิก แล้วก็โหมดที่เป็นหิมะนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือสองสี สีขาวกับสีฟ้า ซึ่งเราสามารถเลือกได้ หรือในกรณีถ้าเกิดว่าตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวเลขมันบดบังสายตา เราก็ปรับให้มันต่ำลง เนี่ยครับ ปรับได้ ปรับที่หน้าจอ หรือว่าปรับความสว่าง ก็ปรับได้นะครับ รวมถึงหมุน ปรับหน้าจอให้หมุนก็ทำได้นะครับ ก็แนะนำการใช้งานประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์บิ๊กด้วยนะครับ